กราบสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ากราบสวัสดีงามๆนะจ๊ะนะพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนจ๋ามื้อนี้สาวเลยหน่อยกับพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าใหม่เฮามาเลาะชมป่าใหม่ ไปนำกันนะจ๊ะเนาะป่าใหม่จ้ะมาแบตเตอรี่พร้อม น้ำพร้อม ยากันยุงก็พร้อม จี พี เอส ก็พร้อม กระต้าน้อย ลุยหอยศอกกับพร้อมนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาจ้ะพุ่นเนาะจ๊ะเนาะค้อนวอยยืนเฮ็ดแท้แล่อยู่พุ่นเนาะจ๊ะเนาะ ส่งค้อนวอยเข้าไปเนาะจ๊ะเนาะ หน่วยกล้าลบกล้า เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าสาวน้อยพอแล้ว จากหลังจากที่เราหายป่วยเนาะจ๊ะเนาะสาวน้อยไปรับวัคซีนมาเนาะจ๊ะเนาะ กะป่วยไปสองมือเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเห็ดไข้เนาะจ๊ะเนาะป่วยไปสองมือจ้ะทุกคน หัวก็ฟื้นเนาะจ๊ะเนาะวัน วันนี้ก็หัวก็ฟื้นมานะจ๊ะเนาะพอฟื้นปุ๊บก็พากันเข้าป่านะจ๊ะเนาะเมื่อคืนคอนวอยกับไข่เมิดมือเลยนะจ๊ะเนาะหลังจากรับวัคซีนมานะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกับไข่สองมือคอนวอยกับหัวก็ฟื้นคือกันจ้ะมันหมานจ้า ไปต่อจ้ะ
เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้า ว้าว ดอกแรกมาแม่นดอกที่สองมันหมานจ้า นี่เลยนะจ๊ะนะทุกคนจ้าปาดให้เห็นชัวร์ๆไปเลยนะจ๊ะ แมงน้อยหนึ่งนะจ๊ะนะโอ้มาแม่นน้อยนะจ๊ะโชคโชนซะเหลือเกินหมานจ้า ปกไว้ปกไว้อะไรจ้ะพี่น้องจ๋าเห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะนะโอ้โห งามงามจ้า ป่าใหม่นะจ๊ะเนาะมันหมานจ้ะมัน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 โอ้ยยุงกะวันนี้กะฝนกะเริ่มกะจะตกนะจ๊ะเนาะเย็นว้อยว้อยจ้ะทุกคนจ๋าฝนกะมาลมกะไหลกะแรงนะจ๊ะเนาะยุงกะ มีนะจ๊ะเนาะมันมันจ้างามจ้ะไปต่อจ้า ป่างามนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าโล่งโจ้งเลยนะจ๊ะเนาะไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าจ้ะทุกคนจ๋าเฮาก็ไปลุ้นพร้อมกันเลยนะจ๊ะเนาะไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าเฮาจะพอเห็ดอีหยังนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ ว้าว ว้าว ตุ๊ปุ๊ อู้ทุกคนจ๋างามมากเลยอู้มัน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 จ้า ว้าว ตันเห็ดตึกตันตึกตึก ไปแมงแมง ได้สำนีนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋านอกนั้นก็แมงนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ ว้าวหลายทีห้างนะจ๊ะเนาะทุกคนไปจ้ะเอ็ดว้าย ทุกคนจ๋าเห็ดเบื่อนะจ๊ะเนาะ โอ้มีเจ้าของนะจ๊ะทุกคนจ๋ามีเจ้าของตัวบักเอฟเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> ขอเด้อเธอขอฉันนะ เธอนี่จ้าว้าย แมงนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ มีอีกดอกนึง ไม่ไกลกันเลยมันหมานจ้า อู้ดีมันนี่เอาถุงมาน้ำนะจ๊ะเนาะโหดียังไงเธอเช้าแล้วหน่อย ว้าวนี่ฝีมือโค้ชมุ้ยนะจ๊ะทุกคนจ้า บุย มันหมานจ้า งามไปเข้าตะกร้าสาวละน้อยไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็กบให้ด้วยขอบคุณค่ะ วู้ วู้ ว้าวโอ้ย โอ้ยใส่ละเธอ นี่มา นี่จ้า โอ้ โหเอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อนเดี๋ยวไปคาตาคาตาค่ะมาใส่มา เทียเดียวนะจ๊ะเนาะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ผู้ใดที่ว่ากระซ้ำบ่สนใจบ่แคร์นะจ๊ะเนาะสาวละน้อยบ่แคร์จ้ะความตื่นเต้นมันไม่ปราณีใครนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ นี่โอ้ งามงามจ้า งามจ้างามว้าวไปต่อไปต่อ เห็ดผึ้งขาลายเห็ดปิ๊ปีอยู่นะจ๊ะเนาะเอาคือเก่าจ้ะทุกคนจ้า นี่แหละจ้ะกรุบกรุบ เห็ดมะนาวเอ้ยหามลมนะเธอเห็ดมะนาวจ้ะทุกคนจ๋าได้มาดอกนึงนะจ๊ะเนาะดอกง่ายไงจ้ะกินแซ่บนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋านี่นะจ๊ะเนาะดมดมไปจ้ะแกงไปรสชาติคือบักนาวเข้าบ้านเฮานะจ๊ะ ลอกเมือกออกนะจ๊ะทุกคนจ๋าเม็ดเห็ดมะนาวจ้า อู้อ้อจ้า อ้อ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  โอ้โหน้ำลายปูมปากอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเน่านะจ๊ะเนาะ เน่าจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะที่สาวละน้อยตัดออกเยอะเกินไปแต่เน่านะจ๊ะเนาะเอาไปน้ำกันนักตะกร้าเฮาซื่อๆนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปจ้างามจ้ะ คนจ๋าพ่อเห็ดนี่นะจ๊ะเนาะสาวละน้อยพอนะจ๊ะเนาะเห็ดบักนาวนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ายาวไปหอดพูดเลยนะจ๊ะเนาะค้อนไว้มายืนแท้ๆอยู่แถวนี้นะจ๊ะเนาะไปจ้ะทุกคนจ๋าสาวน้อยก็ที่ตั้งกล้องทิ้งไว้นี่นะจ๊ะเนาะเหลือจากนั้น เศร้าหาเศร้าห้อยจ้ะทุกคนจ๋านี่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสาวละน้อยก็ไปเก็บนะจ๊ะเนาะไปเก็บมาจากตั้งนี้มาเลยนะจ๊ะโอ้ยมันมันจ้า เห็ดมะนาว โอ้ยมา นี่นี่ เก็บกล่องไว้นี่นะจ๊ะเนาะ โอ้ อืม อืม ดอกนี้กลับบ้านเก่าแล้วบ่เอา เอาดอกนี้โอ้ยทุกคนจ๋าหัวเอาไว้หัวหลุดหัวหลุยเน่านะจ๊ะเนาะขึ้นรานะจ๊ะ นี่นี่ เห็ดมะนาวจ้ะทุกคนจ๋า งามจ้า นี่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 งามงามจ้ะทุกคน เมือกมันหลายนะจ๊ะเนาะเมือกมันหลายจ้ะแต่มันแสบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเขากลับบ้านเขาก็ไปตัดเอาเมือกออกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปจ้ะ ขออนุญาตตัดออกหลายๆนั่นจ้ะเนาะเพราะว่าขาเพิ่นทิ่มลงไปในดินยาวนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวสาวเลยเนาะก็ไปลอง อยู่เลิกปันไหนวู้ ขาเลิกขายาวจ้ะทุกคนจ๋าไปจ้ะ ปิดไว้นะจ๊ะเนาะไปต่อจ้าเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเทียเดียวเลยนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า นี่นะจ๊ะเนาะ เจนเทินเจนเทินจ้า โอ้แข็ง ไปต่อจ้ะ โอ้ยหัวก็เกิดนะจ๊ะเนาะเห็ดปิ๊ปีอยู่จ้ะ เอาคือเก่านะจ๊ะนะเฮ้ยซ้ำกล้วยน้อยของเด็กน้อยนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋าไปจ้ะนั่นอีกดอกนึงเถอะคนบอยหยิบมาเอามาเอามานี่คนบอยเก็บมาให้นะจ๊ะเนาะคือของเจ้าของ อืมสวยๆจ้าโอ้ยนี่นี่นี่มามามาไปจ้ะ อืม โอ้ ได้มาแต่ขาโอเคจ้ะได้มาแต่ขาจ้ะบ่เป็นหยังนะจ๊ะนะไปจ้ะ มีอีกไหม โอ้ยป่างามเหลือเกินจ้ะทุกคนจ้ะ จะมาหลงกับมือนี่แล้วเนาะหลงป่างามจ้ะทุกคน คนไป เจอแฝดสามแฝดเจอฝาแฝดจ้ะทุกคนจ้ะว้าวอยู่ข้างทางนะจ๊ะเนาะเพิ่นเอานะจ๊ะเนาะ เขาไม่เก็บแล้วเขาก็ไม่ทำลายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะเราก็เสร็จเราสิเสร็จเฮาจ้ะนี่จ้ะโอ้โหงาม งามจ้าเบิ้งปาดกำลังเป็นตาแกงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะอู้ยจะถอดอีพออีแม่กูดิไปจ้ะ นี่อีกดอกนึง ว้าวอลังการอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะไปต่อจ้ะ นี่บ่เธอ เห็ดมันปูจ้ะทุกคนอุ้ยเสียงโอ้เห็ดมันปูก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 ู ถึงเราจะไม่หมานแต่ก็พออยู่ได้นะจ๊ะเนาะพอเห็ดคลิปได้จ้ะทุกคนจ๋าไอพ่อแม่พี่อุ้ยยุงไอพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนได้ดูกันนะจ๊ะเนาะถึงมันจะไม่ดกแต่ไม่ก็เป็นไรนะจ๊ะเนาะพอกินพอเก็บนะจ๊ะเนาะมาพอเก็บขายจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะไม่พอเก็บขายนะจ๊ะเนาะ ไปต่อจ้ะ ว้าวนี่จ้า อืมมันมันจ้า อู้มันมันจ้า อู้นี่อีกดอกนึง มันมันจ้า อืม นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึงเลยเห็ดมันปูสองดอกเลย มันจ้า ไปโอ้ยยางเขายางเขาโอ้ยอู้จุนี่นะจ๊ะนะทุกคนจ้ะ โอ้ โอ้ ว้าว ค่อยๆดึงออกมาโอ้ ไฟปิดไว้นี่จ้ะงามๆนะจ๊ะนะไปจ้ะ ไปทำความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะนะ ไปต่อจ้า นี่เลยโอ้ เวอร์วังอีกแล้วทารุด อืม งามจ้า
เห็ดมะนาวจ้า ไปจ้า
ดอกหนึ่งดอกหนึ่งสองดอก เห็ดโจรป่นเขาแห้งป๊าบพี่น้องจ๋าเห็ดกำลังเกิดนะจ๊ะนะอ่อนซ้อนจ้ะทุกคนงามงามจ้า ไปเอาไปทำความสะอาดอยู่ที่รถนะจ๊ะนะไปจ้า นี่ดอกนึงนะจ๊ะนะทุกคนจ๋าว้าวฟังเสียง โอ้ย ทรมานนะจ๊ะนะ เน่าจ้ะทุกคนจ๋าหักออกนะจ๊ะนะ อุ้ยเน่า โอ้ยเขาหักออกแล้วก็ได้สนิทเอาไปเน่าเน่าก็ไปแบบเน่าๆนี่แหละ ว้าว เห็ดผึ่งขมจ้ะเห็ดผึ่งขม เห็ดผึ่งขมนะจ๊ะคนดีจ้ะเก็บคือเก่า นะจ๊ะเนาะช่วงนี้ช่วงแล้งแห้งแล้งเวสเตอโรสีสาวเหลือหน่อยอยู่แห้งแล้งซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะ ไปต่อจ้า โอ้ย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 โดดโดดหมุนหมุนหมุน เห็ดผึ้ง เฮ้ยนี่จ้ะเห็ดผึ้งขาลาย โอ้เทียจะซบนะจ๊ะเนาะโอ้ยในตะขาจ้ะทุกคนจ้าหมูจุกูนะจ๊ะเนาะเถ่าแล้วจ้ะเอาคือเก่านะจ๊ะเนาะไว้ ในซ้ำนี้นะจ๊ะเนาะนอกนั้นกะมีญาติพี่น้องมาเกาะกินหมดเลยนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ เห็ดเหลืองจ้ะทุกคนจ้าอู้หูย นี่จ้ะห่อนหลายจะไม่ถอดเสื้อนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า เศร้าหาบเศร้าห้อยคืองัวหน่อยหิวน้ำนี่ละจ้ะตอนนี้นะจ๊ะเนาะเน่ปลาบ่มีลมบ่มีอากาศถ่ายเทนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าอุ้ยมันมันจ้ะหุ่นอีกดอกนึงนะจ๊ะเนาะบุ้ยมันจ้า ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะกดไว้นะจ๊ะเนาะค้ำๆบ่มีนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ อืมเบิ่งอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะว่าจ้ะเพิ่นจะเน่าไหมเพิ่นจะเน่าไหม ว้าวงามมาก งามจ้ะทุกคนจ้ะอุ้ยอลังการอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องไปจ้ะเราก็จะไปอู้บ่มีแมงเลยนะจ๊ะเนาะไปจ้ะไปต่อจ้า เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่หรือเออ เห็ดหนังไก่หรือเห็ดหนังแกะเออโอ้ยแต่มันตำได้ตำดีเนาะ เออ เออ เห็ดหนังเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องจ้าเด้อโอ้เห็ดหนังไก่เห็ดหนังแกะก็ขอโทษขอไว้นะจ๊ะเนาะสาวหน่อยเอามามัดรวมจุ่มกันแล้วจ้ะเห็ดสองชนิดนี้เนาะ <laughs> ปึ๊กจ้ะ กินเป็นอย่างเดียวแต่ห้องบ่เป็นนะจ๊ะเนาะเอิ้นซื้อบ่ถือจ้ะ ไปจ้ะ อีกสองดอก นี่จ้า ผัดกินกับแจ่วกะปินะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าแซ่บจ้ะ นี่อีกย่างมาอีกสิบโลนะจ๊ะทุกคนจ๋าย่างมาอีกสิบกิโลหัวกระพอนะจ๊ะเนาะ เออเพิ่นบ่เอาไปหมดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามันคือเก่า จ้า โอ้งัดทางงัดงัดทางงัดเละตุ้มเปะ เละจ้ะทุกคนจ๋าไปจ้ะ เห็ดมะนาวจ้า อืม แซ่บๆจ้า เห็ดผึ้งกรอบนะจ๊ะทุกคนจ๋าไงเห็ดเจินเถินเลยจ้ะพี่น้องโอ้โหได้บ่ล่ะ ทำการเก็บนะจ๊ะเนาะว้าวเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าว่าเขาจะเอาเพิ่นไปได้บ่ โอ้ยยุง โอ้ยหมวกไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไงจ้ะขออนุญาต <laughs> เอาขาไปนะจ๊ะทุกคนจ๋าหมวกไม่เอานะจ๊ะขอขาอย่างเดียวเพราะว่าเห็ดอันนี้หากินยากนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเห็ดผึ้งกรอบนี่นะจ๊ะเนาะโอ้ยพี่น้องนะขอขานะคะทุกคนขาไปจ้ะ เอ้ยอันนี้ก็มีอยู่กลุ่มนึงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มาเฮามาเบิ่งไปนำกันเลยนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยยุงกันไร มันจ้า ว้าวโอ้ยเป็นเสียงอยู่นะจ๊ะเนาะทุกคน ไปจ้ะไปต่อไปต่อ
Jag känner inte din karta.
โอเคจ้ะทุกคนจ้ะเห็ดเผิ่งก็หายากซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นทันได้ขึ้นจ้ะพี่น้องเฮาก็มาเก็บเห็ดบักนาวไปก่อนนะจ๊ะเนาะเห็ดบักนาวจ้ะหลายหลายจ้ะทุกคนจ้ะพุ่นน่ะนะจ๊ะเนาะ งามๆจ้ะทุกคนเห็ดมะนาวจ้า เราเราพอลุยๆนะจ๊ะเนาะแล้วเฮากลับไปเห็ดอยู่บ้านเฮาอีกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะนี่จ้าเห็ดมะนาวโอ้ยบานแล้วว่านะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ยังจุ่มๆอยู่จ้ะแห้งโพดนะจ๊ะเนาะ โอ้ยหน่อยเก็บกองไว้ตรงนี้อันนี้บ่เอานิ่ม โอ้ยเก็บให้แน่คนไว้ นี่จ้า มะนาว งามๆจ้า อืม งามจ้า อู้ นี่อีกดอกนึง เบเข้าไป อ้ออ้ออ้อจ้าทุกคนจ้าป่าซ่อนแล้นนะจ๊ะนะไปจ้า นี่จ้ะคนบอยพอเฮ็ดแท้แล้วนะจ๊ะนะแดงเฮ็ดจึ้งครึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้า คนบอยเจอสาวน้อยก็เจอนะจ๊ะนี่จ้ะของสาวน้อยนะจ๊ะนะทุกคนจ้านี่จ้า เฮ้ยทุ่มเข้าไปไกลๆนะเบิ่งทุ่งใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้าไอ้ตุ๊กปุ๊บปั๊มคือเจ้าของนี่แหละจ้ะทุกคนจ้าขาสั่นๆหัวแดงๆนะจ๊ะนะ ไปจ้า